อะไรพี่
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลวันนี้น่าจะเป็นแอดมินของ 3 ช่องเลยนะ FC นะครับเดี๋ยวพา FC เนาะมาหาอยู่หากิน หลังจากวันนี้เราถ่ายคลิปฝนตกเนาะ ซึ่งหมู่บ้านที่ฝนตกนะมันอยู่ห่างจากเราประมาณกี่กิโล2 โลได้ไหม
2 เกือบ 3 โลนั่นแหละ
เกือบ 3 กิโลแล้วทำไมที่บ้านเราฝนไม่ตก
ผมไม่รู้เหมือนกัน
มันอุตส่าห์ดีใจอะนะ ดู
เรื่องอะไร
ดีใจว่าวันนี้จะได้ก้านกบ
อ๋อจะได้เข้าโคกเข้าป่าบอก
จะได้หาดอกกระเจียวหาอะไรว่ากันไป มันฝนตกมันของป่าออกเลย
แต่โซนทางบ้านค่อยนี่
ตกไหม
เปียกเลย ต้นไม้ค่อยชุ่มเลยเลย
เหรอ ดู
ช่วงค่อยขับรถเข้ามาตามทางเมื่อกี้เนี่ย ถนนนี่ไม่มีฝุ่นเลย
แต่มันไม่ตกอยู่บ้านนี่นะอยู่บ้านข่อยนี่
แถวนี้คือแห้งเนาะ
แห้งบ่มีหยังเลยนี่ มันตกไม่ทั่วฟ้ามันมาเว้นหมู่บ้านผมนี่ มันไม่ใช่แล้วนี่
เราห่างกันประมาณกิโลหนึ่งเนาะ
เทวดา เจ้าคือเห็นแล้วนี่
เออจริง
เจ้าเป็นคนลำเอียงได้นี่ได้เทวดา
คือเปียกเปียกชุ่มเลย
โอ้ย เทวดา
สบายใจเลยวันนี้ค่อยไม่ได้รดต้นไม้ เอาข้าวโพดค่อยน้ำเต็มร่องเลยตอนเนี้ย เออ
ฝนตกอะนะ
เออฝนตกน้ำเต็มร่องข้าวโพดเลย
ไอ้ยะ มันอะไรกันหมู่บ้านเจ้ากับบ้านค่อยนี่มันห่างกันนิดเดียวเอง
กิโลหนึ่ง
เออ
กิโลหนึ่งนี่ครับ FC
นะ
นี่เราก็จะไปใส่มองเนาะ
ใส่มองใส่มอง โอ้เจ้าเหมือนจะเหยียบดายมันเลยนะ โอ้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 มาคอยถือกล้องให้ไหมอ่ะ
โอเคครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูคลิปถัดไปเนาะพี่น้อง
ล่าสุดพี่บ่าวก็ลงน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่ไหน
ฮะผ่ากลางเลยเหรอ
นู่นเหรอ
พี่บ่าวผ่ากลางเลยนะพี่น้องไอ้ยาเจ้าลอยน้ำยังไง เจ้าใส่จอร์ด W บูทอ่ะ
มาผมก็
ฮะพี่บ่าวเจ้าใส่บูทไม่ใช่เหรอ
จะใส่มองพี่น้อง
เฮ้ยน้ำไม่ลึกวาสัน
ใส่เกลือบูทลงไปเหรอ
ได้สิผม
ผมกลัวจะสละเกลือบูทงานนี้แหละ
ผมดูน้ำตรงนี้ผมเกิดมาผมเล่นน้ำเลยตรงนี้
เอาเลย
ผมจะรอดู เจ้าจะใส่ตรงไหนนี่พี่เอก
พี่เขาบอกว่าให้ค่อยใส่ไปตามขอบนี้เลาะขอบ
อ๋อเลาะขอบ อันนี้จะใส่ตรงกลาง
ผมผ่ากลางนี่อะไรนี่
เจ้าจะผ่ากลางตรงไหนอ๋อเจ้าผ่ากลางแล้วก็ย้ายไปฝั่งโน้นเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อคนละฝั่ง
พี่เลาะข้างไป
อ่ะพี่เอกเลาะข้างนะเจ้าลัดเลาะข้างๆเอานี่ FC ก็มีทรัพย์สินมีค่าก็จกออกมาให้หมด
เก็บก่อนเงิน
นี่ไม่ใช่การปล้นนะแต่การลงน้ำนะพี่น้อง ล่าสุดเนี่ยอะไรนะเฮ้ย อมน้ำพูดพูดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่รองเท้าบูทลอยน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยา ใส่รองเท้าบูทลอยน้ำพี่น้อง
ไม่เขาจะรู้ว่าช่องไหนที่ลึกช่องไหนที่มัน
หากินตลอดเนี่ย
โล่ง
ไอ้ยา
เขาเป็นคนที่มีเซน
มีเซน
เซนอ่ะไม่ใช่เซนมีเซน
อ๋อเซนของอะไร โอ้คนละเซนกันแล้ว
คนละเซน
นี่นะพี่ก็จะลงนะโน่นคุณพาดใส่ไม้ตรงนั้นเลยมันมีไม้ให้คุณแล้วน่ะ
เดี๋ยวอีก GCU ลงเลยดีกว่าพี่น้อง FC ท่านนะครับ ไหนอ่ะ โน่นนะ
เออ
โอเค
คุณกลับใส่นั้นเลย เป็นไง
ทำไมอากาศเย็นลมพัดเย็น
น้ำเย็นบ่
เอออากาศลมเย็น
โอ้วันนี้น้ำเย็นเนาะเป็นใจเนาะ
สวยเลย
นี่นะ FC พวกเราก็หาอยู่หากิน
ตามสไตล์พี่น้อง
คือจะลงพร้อมกันทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งถือกล้องนะ FC นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสลับกันถือเอา วันหน้าผมก็ลงให้พี่เอกถือกล้อง นะครับ
เช้าคุณสองคนน่าจะได้ ถือกันสองคนแหละ
ถือใครถือมันเนาะ
เพราะผมมีธุระเมื่อเช้าพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าคุณมีทะลุบ่
ธุระ ตอนเช้า
นี่ในซีพี่เอกก็มีทะลุธุระนะแต่ว่าช่วงนี้เราพูดกันแล้วนะว่าเราจะทำบ้านให้กับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่ใช่ใช่เอาให้เรียบร้อย
ทำให้มันมิดชิดก่อนเนาะ นะครับ
เก็บให้เรียบร้อยเลย
เก็บให้มันเรียบร้อยเพราะว่าสงสารน้องผู้หญิงนะน้องผู้หญิงก็
ใช่ใช่ครับแล้วน้องน่ารักเลยนะ
สองคน
น้อง
นะ
เห็นผม
เราก็ เป็นห่วงความปลอดภัยนะ FC
เป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงจริงผมเห็นแล้ว
เป็นห่วงจริง
คือมัน
น้องหน้าตาดีด้วยนะน้องน่ารักด้วยนะก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัยประเด็นนะ
ใช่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 ครับ
จริงๆไม่เกี่ยวกับหน้าตาหรอก FC
นอนมันโล่งไปไง
ไม่เกี่ยวหรอกนะ
เราเป็นผู้ชายนอนโล่งๆแบบนั้นก็ยังรู้สึก
เราขนาดเราเป็นผู้ชายเรายังรู้สึกเนาะ
นอนไม่หลับอ่ะ นอนไม่หลับเลยเลยนึกสภาพดูมีแต่ผู้หญิงอ่ะ
ปัญหาคือเราไปเห็นยังไงเราไปร่วมไหม
ทำไมมันติดแหนงแล้วนะมันหมานแล้วนะ
ได้แล้วป่ะ
มันได้แล้วนะ <laughs> โอ้เจ้าคือหมานซะนะ โอ้หมานแล้วได้เจ้านะ เฮ้ย มันทำไมจะมิดคอเลย
นี่ขอบนั่นนี่
ไอ้ยอมิดคอมิดคอส่วนพี่บ่าวก็โน่นนะ FC วันนี้เราไม่เอามองตาเล็กมาเพราะว่า
เดี๋ยวว่าได้ปลาเยอะเกิน
เรามันจะได้ปลาเยอะเกินใน FC เราจะกินแต่ปลาใหญ่ปลาเล็กเราไม่กิน นะเราไม่ค่อยเท่าไหร่เลยโลภไม่ค่อยโลภนะ
ปลาเล็กเก็บไว้ให้เขาขยายพันธุ์ต่อ
ส่วนปลาใหญ่อันที่มันไข่เราเอาไปกินหมด
ตัวใหญ่ดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาไซส์ใหญ่อ่ะ
เราเอาไปกินหมด
มันกำลังดีปลาเล็กก็เดี๋ยวก็ต่อเดี๋ยวมันก็อยู่ได้ ขยายพันธุ์ต่อ
นี่ FC เราก็มาใส่มองโอ้
เอาแล้วจะมาขวางทางผมป่ะนะ
ฮะทำไมเจ้า เอาโค้งบอกเข้าโค้งมาล่ะ
ตีโค้งดีๆ
โอ้เข้าโค้งนะ FC
ตีโค้งดีๆนะ
นี่นะ FC ทุกท่านนะ พี่ก็มิดคอเลย
มิดคอ
โอ้เราหาอยู่หากินแบบนี้ก็โอเคเลยเนาะ
ผมมิดคอ
มัน ผมไม่ค่อยได้ซื้อแล้วนะตั้งแต่มาบ้านนี่
ผมกินกี่ทีแล้ว
ของเจ้าบ่หกหกหก
พอแล้ว
พอแล้วบ่
เออต่อไปผมงมหอย
โอเค โอเค
เมียบอกไอ้
ของพี่บ่าวพอแล้วนะ FC
งมหอยก่อนพอแล้ว
พี่บ่าวเอาหวัดดีกล้องหน่อยเอา สวัสดีสวยๆหน่อย
สวัสดีครับ
เออมันต้องอย่างนั้นนะพูดเพราะๆหน่อย
ครับผมรอครับรอ คุณก็ได้
อ่ะ นี่นะพี่ก็ยังเรื่อยๆโอ้พี่เอกเดินเร็วเนาะ
มาไหมขึ้นไหมผมอ่ะ
โอ้โหเดินเร็วเดินเร็วโอ้ปล่อยเอาโอ้แสดงว่าฝีมือนี่ไม่ธรรมดา
อย่าชมมากเดี๋ยวยุ่งเลยเนี่ย
แบบเหมือนเดินเล่นๆเลยอะ เหมือนไม่ได้ใส่มองอะเดินเล่นๆๆๆเลย ยาฝีมือนะข้าน้อยขอคารวะ พี่น้องนั่นนะดูการจับหลักอันนั้นนะไม่น่าชมเลย ไม่มันอยู่ดีของมันแล้วเนาะ
อันตราย หักเดียวอันตรายคนอื่นเนี่ยลงผมยัง
ฮะ
เอามาผมไปเลย
เอาไม้แล้วของคุณนะ
งมหอย